ในตอนนี้เราออกเดินทางมาจากบ้านแม่ป๊อก ก็มีพี่สาวทีน่าพี่เขยแล้วก็ มีนุชศรีนุชด้วยที่มาพร้อมกับคุณติ๋ว แต่ว่ากับคุณจานะแต่ว่าก็ต้องแยกกันมานุชศรีนุชอยากจะตามมาด้วย แล้วเรามาหาพระธาตุพระบาทหัวฝาย ที่บริเวณสันป่าตองนี่แต่ไม่เจอ แต่ก็โชคดีเหมือนกัน มาทาง ระหว่างวิ่งรถมาเห็น ป้ายบอกว่าพระธาตุเชียงลม หัวฝายอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่
เขาจะจัดงานส่งน้ำ
ก็เลยเดินทางมาขึ้นมาไหว้พระธาตุเพราะว่าตกสำรวจไปเหมือนกัน
ที่นี่เนี่ยวัดหัวฝายไปอีกไกลไหม
ก็เป็นรูปทรงเหมือนกับศิลปะทางพม่านะ ก็เป็นพระธาตุเก่าแก่ชื่อว่าพระธาตุเชียงลม ตำบลบ้านกาด นี่ความจริงก็จะไปลำปางไปถ้ำ พระสบายแต่ว่าเห็นว่าเวลาไม่ทันก็เลยพา คณะของพี่ศรีนุชด้วย นี่เราก็เห็นเครื่องบิน บินผ่าน มีท้องฟ้าสวยงามระหว่างที่ เดินทาง ตอนนี้เราก็มาสู่ที่พักในบริเวณขุนตาลแห่งนี้ เพราะเราไปต่อที่ลำปางไม่ทัน ระหว่างพักผ่อนนี้ก็เรามาถ่ายดูท้องฟ้าในยาม เย็นค่ำนะจะมีเป็นเหมือนสี รุ้งหลายหลากสี ก็เป็นอัศจรรย์เหมือนกัน ที่พวกเราก็มีความสุขในวันนี้ที่เรางานต่างๆได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เราได้มาฉลอง ศาลาครอบพระบาทแล้วก็ได้กราบพระบาทแม่ป๊อกได้กราบพระธาตุเก่าแก่ ถือว่างาน ตามรอยพระบาท ในรอบรวมภาค นะเรามาภาคใต้ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือ เราก็มาได้ครบถ้วนทุกแห่งแล้วก็ได้ เกินเลยจากที่เรารู้ที่เราทราบมาอีกตั้งหลายแห่งด้วยกัน นี่จะเป็นลำแสงกระจายมาที่เขาทับคุณ ตอนนี้เรามาถึงถ้ำพระ วัดถ้ำพระสบายตำบลนาครัวอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง ในตอนเช้าหลังจากเรา ได้รับทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว ที่ก็ทราบ
วันนี้ก็
จากคุณสวัสดิ์ที่อยู่อเมริกานะ
วันจันทร์ที่ 20 มิถุนายน 2548 ก็เป็นวันที่เราจะเดินทางกลับในตอนวันที่ 3 ของการเดินทางวันนี้เนี่ย เช้าวันนี้เรามาถึงวัดถ้ำพระสบาย ซึ่งหลวงปู่แว่นได้จำพรรษาจนกระทั่งมรณภาพ ไปประมาณกี่ปีแล้วนะโยมท่านมรณภาพ
ปี41 ค่ะ
ปี 41 แล้วนะหลายปีแล้วนะก็เป็นพระสายหลวงปู่มั่น เป็นครูบาอาจารย์ที่นับถือเคารพของชาวลำปางและก็คนไทยส่วนใหญ่รู้จักชื่อเสียงท่าน ทีนี้ปรากฏว่าคุณสวัสดิ์ที่อยู่อเมริกาเนี่ยก็บอกว่ามีรอยพระบาทอยู่ที่นี่เอารูปถ่ายมาให้ดู ในวันนี้เราก็กลับมาจากเชียงใหม่แล้วก็มีโอกาสจะได้ไปสำรวจรอยพระบาทนี่ก็เป็นทางขึ้นที่จะไปรอยพระบาท นะเมื่อกี้เราก็แวะชมพิพิธภัณฑ์หลวงปู่แว่นแล้ว ก็ทางขึ้นจะไปทางนี้มีโยมนำทางอยู่ด้วย เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเลยนะตอนนี้กี่โมงนะ
8:20 ค่ะ
8:27 นาทีไปเราก็มีใบสีมาด้วยดอกไม้ธูปเทียนไปบูชา
นี่ก็ ภายในบริเวณวัด ก็พอดีเจ้าวาดท่านไม่อยู่ท่านก็เลยเราขออนุญาตพระรองเจ้าวาดที่นี่ แล้วก็ให้ โยมที่อยู่วัดนี่ก็ชาวบ้านก็นำทางมาก็เดินมาสัก100 เมตร ก็มีทางเข้ารอยพระบาทซ้ายมือนี่ เพิ่งพบเมื่อปีที่แล้วนี่เอง มีชาวบ้านที่ใส่เสื้อสีชมพูเป็นดอกลายขาวนะก็มาทำบุญถวายอาหารพระนี่ก็ไม่เคยรู้จักกัน แต่ก็มีจิตศรัทธาอยากจะมาไหว้พระบาทด้วย นี่ก็เป็นที่สุดท้าย ในครั้งนี้ที่ เราจะเดินทางกลับวัดกัน ก็ได้ครบถ้วนทุกแห่ง นี่คุณสวัสดิ์ที่อยู่อเมริกาเนี่ยมาส่งข่าวถ่ายรูปมาด้วย พาแม่ชีที่อยู่ วัดแถวนี้มาด้วยแต่ว่าเราตามหาแม่ชี สมจิตไม่เจอ ฉันว่าไปอยู่ที่วัดอื่นก็เลย เราก็ขึ้นมากราบไหว้เพราะว่าขึ้นมาไม่สูงนัก มีคนที่วัดเนี่ยในวัดเนี่ยเขาเจอเมื่อปีที่แล้วมาตัด มาทำความสะอาดหรือยังไงเนี่ยมาเจอ ก็เป็นก้อนหินที่อยู่บน พระบาทอยู่บนโขดหินเนี่ย คล้ายรอยพระบาทที่วัด สุกเกษม ที่อำเภอเถินจังหวัดลำปาง รูปร่างลักษณะคล้ายกันแต่ว่าที่นี่ไม่สูงมากก็เดินมาสักพักหนึ่งก็ถึงแล้ว
ภูเขาเป็นรูปหมูเลย
ภายในบริเวณนี้ก็ยังเป็นธรรมชาติยังแปรป่า น่าจะเป็นร้อยไร่นะที่ หลวงปู่แว่นซึ่งเป็นญาติกับหลวงปู่สิมเนี่ยเป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่นได้มาจำพรรษาอยู่ที่นี่ 30-40 ปีมาแล้ว นี่คุณธนงฤทธิ์ก็อุตส่าห์หามุมถ่ายแล้วก็จากด้านล่างนะ ซูมไปใกล้ๆแล้วก็ค่อยๆขยายออกมา เราจะเห็นภูมิประเทศลักษณะพระบาท
นี่ก็โยมจากวัดเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์เจ้าวาดพอดีท่านไม่อยู่ท่านไปกรุงเทพก็เลยให้นำมา
ตั้งอยู่ด้วย
โยมนำมานี่ก็พบรอยพระบาทนี่เมื่อไหร่นะโยม ประมาณปีที่แล้วใช่ไหม
ปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วใครมาพบอ่ะ
อัน นานฝนเจ้านานฝน
คนทำงานที่นี่ตอนแรกตรงนี้ก็ลก เมื่อปีที่แล้วนี่เองเพิ่งพบคือบังเอิญเด็กเป็นคนวัดเลยนะ
เขาก็มาแบบว่า แบ็คมา
แล้วก็บอกอาจารย์ว่าพบรอยพระบาทอยู่ตรงนี้
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเขาก็มาปฏิบัติมั่งแล้วก็กลับไปทำงานมั่ง
ใช่ใช่ เนี่ยอาตมามาดูแล้วก็ รอยพระบาทของจริงนะโดยมากจะไม่ชัดเป็นนิ้วเท้าเพราะว่าท่านเหยียบไม่เต็ม 100% ให้เห็นแค่ลางๆว่าเป็นรอยเท้าแค่นั้นเองอาตมาไปพบหลายแห่งที่นี่ และที่นี่เนี่ยไอ้นี่เนี่ยลักษณะเนี่ยก็ท่านทำไว้แค่ครึ่งเดียวคือเป็นรอยเกือกแก้วปลายแหลม ไม่ใช่ทำเป็นนิ้วแบบโน้นนะ นี่เหมือนกับเกือกแก้วที่รองเท้าหลวงปู่แว่นเห็นไหมปลายแหลมอย่างนั้นนะนี่คือรอยเกือกแก้วที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่เห็นเต็มเหมือนกับรอยโน้นเดี๋ยวอธิษฐานอีกทีก็ได้
นี่ ใช่เดี๋ยวมันจะไม่แตกคุณ
ล้อมเอาไว้
อ๋อมัน
ได้บูชาสักการะ
นี่ทางวัดเขาแจ้งจริงๆว่าเขาเจอรอยเดียวแต่เราไปเห็นอีกบริเวณนี้ก็มีอยู่รอยเกิดแก้วประมาณสัก ครึ่งรอยแล้วก็อีกรอยหนึ่งเล็กกว่านั้นก็ประมาณนัก3 รอยรวมที่เจอตรงนี้นะ นี่เป็นรอยเกิดแก้วนะ ครึ่งเดียว
บ้านเรา
เทียนไปต่อ แล้วเดี๋ยวเอาเทียนส่งมาหาที่
อ่ะใช่
นี่ดอกไม้บายสีเนี่ยพัญญาคุณวรวิทย์เนี่ยก็
โอ้โห แม่ที่นี่ก็มีที่สำคัญ
พร้อมด้วยคณะแล้วก็
เนี่ยสุดยอด
มอบถวายมาร่วมบูชาด้วยถ้าเห็นภาพแล้วคงจะได้ชื่นชมยินดีโมทนาด้วยกันเนาะ
เยอะใช่ไหมโยม
ศรีนุชพร้อมด้วยพี่สาวทีน่าและคณะเนี่ย
ได้มาไหว้
ก็ไม่สามารถ
สำคัญ
ไปตามมาได้เพราะว่ามันมาไม่ถึงมันมืดค่ำซะก่อน
ส่งข้างล่าง
อาตมาก็
เดี๋ยวเราเสี่ยงไม้วัดไม้วา
ได้ร่วมทำบุญที่นี่
เนาะ
เพื่อที่ว่าเจ้าวาดจะสร้าง
ขอให้ยาว
ศาลาครอบรอยพระบาทด้วย
ถ้าไม่จริงก็ให้เท่าเดิม
พร้อมด้วยคุณหมอจรัสศักดิ์และภรรยา
แค่ไหนก็อยู่แค่นั้น
ก็รวมกันทั้งหมดก็
เอาไว้
10,000 บาทนะ
เอาไว้ล้อ
ฝากถวายไว้สร้าง
โยม บูชามหาเตชะวันโต
ที่นี่
มหาเตชวันโต
ธัมมบูชา
ธัมมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภควโห
ติโลกนาถา
ติโลกนาถัง
อภิปูชยามะ
อาภิปูชยามะ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
ภาวะ อยัมภทันต สวัสดีครับ ขอเชิญเทพไทยเทวดาภักษาและทุกที่ดูแลรักษาอาณาเขตเมืองลำปางไปพิทักษ์ป่าเขตพุทธศาสนา
นี่ก็ถือว่าเป็นวันที่3ในการเดินทางเราก็เดินทางออกมาจากวัดประมาณวันที่
ขอ เป็นสักขีพยานในการได้บูชา
18 นะ ตรงกับวันศุกร์
รอยพระบาท
ตรงกับวันเสาร์
นี้ เพื่อความเป็น
19 แล้วก็ฉลองศาลาข้อพระบาทวันที่ 20 แล้วก็เดินทางมาที่นี่แล้วก็อธิษฐานจิตเสี่ยงทายตามที่เคยทำมา
นี้หากเป็นรอยพระพุทธบาทจริงก็ขอ ยาว แล้วก็ ครั้งหนึ่งก็ขอให้สั้นถ้าไม่ใช่ขอให้เท่าเดิม เท้า
ที่เป็นเท้า
และที่เป็นเกลือกแก้ว
ที่เป็นเกลือแก้ว
อันประดิษฐานอยู่ณที่นี้
อันประดิษฐานอยู่ณที่นี้
และขออนุโมทนาความดี
และขออนุโมทนาความดี
ท่านผู้ร่วมบูชาทั้งหลาย
ท่านผู้ร่วมบูชาทั้งหลาย
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนกระทั่งปัจจุบันนี้
จนกระทั่งปัจจุบันนี้
ขอผลบุญทั้งหมดนี้
ขอผลบุญทั้งหมดนี้ใจ
ให้คนดีมีศีลธรรมทั้งหลาย
นี่ก็
ดีมีศีลธรรมทั้งหลาย
หลังจากได้บูชาที่นี่แล้วเนี่ยโยมชาวบ้านผู้ชายคน
อยู่ในอาณาเขต
ที่นำทางมานี่ก็เล่าว่ามีรอยพระบาทที่อยู่
ความอยู่ดีกินดี
ด้านข้างข้างล่าง อยู่กลางทุ่งนาในป่า
อย่าได้เสียหาย
ก็ยังมีอีกรอยหนึ่งอาตมาก็เลย
ขอให้ได้กำไร
ให้โยมผู้หญิงชาวบ้านคนใส่เสื้อสีชมพูดอกลายขาวเนี่ยให้นำไปหาคนที่จะนำทาง ก็ปรากฏว่าก็ไปเจอเดี๋ยวเราก็จะได้พบเหตุการณ์ที่เราไม่คิดว่าจะมีรอยพระบาทอยู่ ข้างวัด
ไม่เกิดวิสัย
อีกแห่งหนึ่ง
ขอให้สมความปรารถนา
ขอให้สมความปรารถนา
เพื่อเป็นที่ตั้งมั่น
เพื่อเป็นที่ตั้งมั่น
ที่พึ่งทางใจ
ที่พึ่งทางใจ
ศาสนา
หมดอายุพระพุทธศาสนา
5,000 ปีเธอ
5,000 ปีเทอญ
เอาละก็เริ่มสั้นมาการละบัดเลยนะถ้าไม่สั้นก็ขอให้ยาวเท่าเดิม สั้นเลยนะ
สั้นเลย
โอ้เทวดาก็โมทนากับเราแล้วนะ สั้น
อยากให้
ตาเอาแล้วใครอย่าให้เอาสีทองมาทาเนาะ
เนี่ย
ให้ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ
รอยพระบาทเมื่อโปรยดอกไม้หลายหลากสีแล้วก็ส่งน้ำหอมก็สวยงามหอม เป็นการ ถวายการบูชาพระพุทธเจ้า
เนี่ยให้บูชาแบบนี้ทำเอง
พระธรรมพระสงฆ์ทั้งหลาย ก็รอยพระบาทนี่ก็ปรากฏขึ้นมาเรื่อยเนี่ยอาตมาไหว้มาก็นี่ก็มากมาย500 กว่ารอยนะ
เล็กรอยใหญ่นี่แล้วแต่ท่านทำนะเราไม่ต้องไปสงสัย
นี่รอยพระบาทที่นี่ก็ดีว่าไม่ต้องขึ้นเขาสูงปกติเราไปที่ไหนมักจะต้องขึ้นเขาตลอดเลยนะ ถือว่าเป็นการพบรอยพระบาทที่ไม่เหนื่อยยากลำบากเกินไปอยู่ภายในวัดถ้ำพระสบาย
ระวัง เป็นจุดยืนไปทางโน้นก็ทางนี้นะ
เราก็ขออนุโมทนาคุณสวัสดิ์ที่อยู่อเมริกาด้วยที่มาแจ้งข่าวให้เราได้พบรอยพระบาท แล้วก็พบเพิ่มมาอีกสองรอยอยู่บริเวณเดียวกันนี้ ก็เป็นก้อนหินไม่ใหญ่นักพอที่จะสร้างศาลาครอบพระบาทได้ แล้วก็
จุดที่มีคนนั่งอยู่
นี่คุณตำรวจถ่ายภาพแต่ไกล เดี๋ยวเสร็จจากที่นี่ไปแล้วก็เอาเงินไปมอบให้กับผู้ช่วยเจ้าวาดอีกที
เพราะว่าเขารู้ว่าผมสำรวจเรื่องรอยพระบาทก็เอาแกมาเมืองไทยก็จะมาไหว้พระบาทอาจารย์ก็พาขึ้นมาผมถึงได้รู้ว่ามีพระบาทเพิ่งเจอเมื่อปีที่แล้ว นี่แม่ชีสมจิตก็ไปด้วย ก็เลยมาถามหาแม่ชีก่อนเพราะว่า
อันนี้ของที่ไหนไม่รู้นะ
นี่ที่ไหนล่ะ
เป็นรอยคู่นะ
นี่ที่ไหนอีกอ่ะนี่คนละแห่งเหรออ้าว
นี่เพิ่มอีกเหรอมีแสงออกเดี๋ยวจะให้ดูรูป
เดี๋ยว
จะให้ดู
ไม่ใช่
เป็นแสงยังไงครับ
แสงสีแดง
เดี๋ยวผม
นี่รอยโดม
ขอคุยสักนิดนึง
แสงสีแดง
เดี๋ยวถือไว้
บอกเขาทำหน้าเลย
เดี๋ยวยืมหลวงพี่ยืมอีก300
บอกว่าเนี่ยตอนเขาเจอรอยพระบาทก็อธิษฐานว่า
ระหว่างนี้กำลังรอไปเอารูปมา
เห็นนะเพราะคนเป็นอิสลามด้วยคนที่ถ่ายรูปนะ
ไม่ใช่ได้เมื่อกี้โยมเขาบอกว่าอาจารย์จะสร้างศาลาครอบใช่ไหม เนี่ยพอดีโยมนี่ก็เป็นหมออยู่ที่กรุงเทพเนี่ยก็มีจิตศรัทธาถวายไว้ประมาณ10,000นะ บอกว่าอาจารย์สร้างไว้เลยเพราะว่า
ทุกคนเลย
ทีนี้ผมไปหลายแห่งมาผมฝากให้อาจารย์สร้างเนี่ย ผมอยากให้อนุรักษ์แบบเดิม
ได้
ผมว่าทำเป็นรั้วรอบจะดี ไอ้ตรงที่ก้อนที่มีรอยพระบาท คือจะไม่ให้คนเข้าไปก็ต้องทำ
มันไม่ ได้คนอยากบูชา
ไม่เห็น
คือเราทำแบบนี้เนี่ยคนที่มันอยากจะไหว้เนี่ยมันก็ไม่ดึงศรัทธา ผมว่าเรารักษาเอาไว้แล้วแต่ว่าเราทำให้เป็นที่กราบไหว้บูชาได้ด้วยแต่ว่าความรู้สึกนะถ้าเราไปกั้นมันจะมีความรู้สึกมันไม่ได้กราบอย่างใกล้ชิดเนี่ย
อธิษฐานว่าท่านของจริงก็ขอให้มีอะไร
เดี๋ยวเอากล้อง ขนลุกเองเลยจับแล้วมันขนลุกขึ้นมาเนี่ย แสงสวยเนี่ยอาจารย์ถึงศรัทธาเนี่ยผมรู้ว่าอาจารย์ศรัทธาผมรู้อาจารย์เนี่ย ผมชัยวัฒน์นะชื่อได้คล้ายๆกัน บอกแม่เสียดายไม่เจอกัน พอดีคุณสวัสดิ์ที่อยู่อเมริกาเนี่ยก็ไปเล่าให้ฟัง
นี่ที่ว่า <coughs> อิสลามเมื่อมาที่วัดนี่ก็เจ้าวาดนั่งอยู่บนก้อนหินรอยพระบาทก็ถ่ายภาพได้มาเป็นแสง สีแดงเป็นดวงใหญ่
ให้วายาวสั้น
โอ้ขนลุกเลย
ขนลุกเลย ถ่ายคนด้วยไม่ต้องมาถ่าย สวยนะ มีรูปอีกไหมมีรูปอีกไหม
ไม่มีครับ
มีแค่นี้เองเหรอ
อัดใส่ในแผ่นครับต้องเข้าคอม
มีไหมมีไหมล่ะ
ไม่มีต้องคนที่บ้านเลยเดี๋ยว
ส่งมาให้มากันหน่อย
ตอนนี้มีแผ่นไหมคะ
ต้องถามอาจารย์ เพราะว่าคนที่ว่านี่อยู่กับเจ้าของอิสลาม
มีเครื่องจะได้นั่ง
เออ
ก๊อปไม่ได้
เอาละหมื่นบาทถ้วนเดี๋ยวโยม
นี่คุณหมอก็ร่วมถวาย ให้ทายกคนที่นำทางนี่แหละเป็นผู้รับมอบเพราะว่าท่านเป็นพระธรรมยุทธ์ไม่ได้จับปัจจัย
จากพระโสกรามเขามา คณะพระโสกราม
ใช่แต่เดี๋ยวว่าถ้าเสร็จแล้วมีโอกาสผมจะมาอีกที
แต่ว่ากะว่าทำนะอัน กะว่าทำนะวัดมันก็จนไปหน่อย
ไม่จนแล้วไม่จนแล้ว
เอาไว้หลวงพ่อมามันบ่อยๆหน่อยอาจารย์เนาะ
เรามีพระบาทอยู่ในวัดเนี่ย ซึ่งไม่มีวัดอื่นที่เขามีอย่างไร
เจอครับนี่
เจอนะ
เจอ
ผมก็สำรวจพระบาทมาตั้งหลายปีแล้ว แล้วก็พยายามเขียนหนังสือเขียนคอลัมน์ตามรอยพระบาทคืออยากให้คนสมัยนี้
นี่เราก็เดี๋ยวก็เตรียมให้ชาวบ้านเขานำทางไปเนี่ย
พอดีผมไม่ใช่
ไปอีกแห่งนึงก็ อยากจะได้ไปดูว่าเป็นยังไง
เรากลับมาก็จะมาแวะที่นี่ด้วยเนี่ยเป็นเส้นทางที่กลับไปแล้ว ที่โยมสวัสดิ์นี่ก็ไปให้ไว้ประมาณสักตอนนี้เราเมื่อกี้เราไหว้พระบาทที่ บนก้อนหินเล็กๆในวัดถ้ำพระสบายทีนี้ชาวบ้านคนที่ใส่เสื้อ สีน้ำเงินเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่า ในบริเวณ ที่โยมคนนั้นเนี่ยชาวบ้านคนนั้นอีกคนนึงนำไปเดินเดิน ก็มีรอยพระบาทอยู่บนก้อนหินนี่ นี่เราก็เลยมาได้หนึ่งแถมสองโชคดีไปเลยว่า มีพระบาทอยู่บ้านสีบ้าน หนองถ้อยเนี่ยตรงนี้เนี่ยไปเดี๋ยวเราเดินตามโยมไปที่
นี่ต้องเดินฝ่าดงถั่วไปนะ <laughs> เขาเพิ่งปลูกถั่วชาวบ้านเลย นี่แต่ลุงคนนี้เนี่ยเจออยู่ในตลาดหนองถ้อยเนี่ย
พระบาทอยู่แนวนี้
นี่ก็เลยให้แกนำทางมาปรากฏว่าแกเห็นมาตั้งแต่เด็กๆนะแต่ว่าคนอื่นเขามานำมาหาไม่ค่อยเจอนะที่นี่เนี่ยแปลกเหมือนกัน นี่ก็เป็นถั่วที่ชาวบ้านปลูกไว้ <laughs> ต้องเดินอ้อมกันไปลัดเลาะกันไป นี่ถือดอกไม้ ที่ยังเหลืออยู่นะ <laughs> ใบสีนี่เราก็ถวายไว้ที่
กำลังเดินสำรวจ
พระสบาย
พระบาท อาจจะมีอยู่ในบริเวณนี้
นี่แกก็งงอยู่เหมือนกันตอนแรกนะ ตอนหลังก็เจอจนได้เนี่ยนี่คนอื่นเขามานำมาหา
ลุงไหนลุง
นี่แหละมาเจอแล้วเนี่ยก็เป็นเหมือนกับเป็นรอยเท้าเล็กๆไม่ใหญ่นัก แต่ว่าเดี๋ยวก็อธิษฐานเสียงไม้วาดูจะเห็นว่าโอ้โห ยาวสั้นไม่เหมือนกันธรรมดาเลยเห็นได้ชัดเลยทั้งที่เราเองเราก็ไม่ค่อยเชื่อสนิทใจเท่าไหร่ว่าเป็นรอยพระบาท
มาจำตรงนี้
พระบาทหลายร้อยปีแล้วที่พบ
ตอนแรกเขามาหาว่าไม่เจอไม่เจอ
นี่เราก็เลยให้ที่อยู่ไว้เบอร์โทรศัพท์ไว้เผื่อว่าแกไปขอ คุยกับเจ้าของที่ถ้าเผื่อเราจะสร้างศาลาครอบไว้เนี่ยนะ
สวัสดีครับอาจารย์
นี่เราก็อธิษฐานให้แกเลือกเอาก่อนว่าจะเอายาวหรือสั้นแกก็บอกว่าเอายาวนี่อธิษฐานนะ
จริงก็ขอให้ ใช่ อุ้ย
โอ
โอ้โห
้
เลยมาจะเลยไม้เอา
ว่ายาวไปจากเส้นหนังสติ๊กที่
โหเลยออก
สุดยอด
รัดเอาไว้เยอะเลย
ไปเลยอ่ะ
เกือบจะเลยไม้
มันก็เป็นเรื่องแปลกมากนะ
ไม่เชื่อเลย โอ้โหยาวมากเลยนะ
ข้อหนึ่งไงพี่
ยาวมากกว่าเดิมที่เคยวัดนะ
ยาวเยอะเลย
โอ้เยอะเลยค่ะ
ข้อหนึ่ง
นี่ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันเราเองเราอธิษฐานเราก็วางจิตเฉยๆแล้ว
โอ้โห
ข้อหนึ่งเหมือนกันครับ
ของจริงเลย
เวลาสั้นมันก็สั้นจริงๆทั้งในมืออีกด้านเราก็ไม่ได้ขยับไปไหนนะด้าน
เออ
ซ้ายมือเนี่ยเราขยับเฉพาะด้านขวามือเนี่ยเป็นเรื่องแปลกมาก
ไม่น่าเชื่อ ก็คือเนี่ย
รอยเท้าตรงนี้รอยพระบาทมันไม่น่าเชื่อเท่าไหร่
เราไม่อธิษฐาน
แต่เสียงอธิษฐานเป็นอย่างนี้ก็ท่านผู้ชมทั้งหลายที่ดูภาพก็
ได้มาเห็นมา
อย่าไปคิดเป็นเรื่องอัศจรรย์อะไรนะเป็นเรื่องเสี่ยงทายตาม
ก่อนแล้ว
ขาไปงอก
ประเพณีครูบาเจ้าศรีวิชัยหรือว่าทางเหนือนี่เขาก็ยังมีพิธีแบบนี้อยู่
ไปงอกไว้ เราวางแท่งเดียว เราขามกายกันไว้อย่างเงี้ย
ตรงนี้คล้ายๆเป็นร่องนิดนึงไหมฮะ
จะเป็นเรื่องที่จะคิดว่า
เนี่ย
ลุกไร้งมงายอะไรก็แล้วแต่จะคิดนะ
เล็บนิ้วเนี่ย
เนี่ยนะ
อาตมาก็อยากจะให้เห็นเป็นรูปธรรม
อ๋อไม่ใช่นิ้วต้องมาถึงนี่แหละแต่ท่านเหยียบไม่ให้เห็นนิ้ว โดยมากท่านจะเก็บนิ้วไว้ไม่ให้คนรู้
ครับผม
แต่ว่า สมัยเราแค่ว่าเรามาเสี่ยงอธิษฐานให้ท่านบอกนะ
ครับ
มันได้เห็นเป็นรูปธรรมใช่ไหม
ครับ
<laughs> โอ้โหยาวไปเยอะเลยนี่ เพราะหลวงพี่เองก็ไม่เชื่อเลยนะ
ไม่ผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจฮะ
อันนี้ อันนี้
ไม่มั่นใจเราโถอธิษฐานแบบนี้ยังไม่มั่นใจเลยอย่างนั้นเราอธิษฐานเรายังมั่นใจกว่า
ใช่ใช่ครับ
ยิ่งกว่าเมื่อกี้
แล้วยาวออกมากกว่า
ก็ทำให้โอ้โห
ครับมากกว่าเยอะ
ยาวมากไว้ทะลุทะลวงไม้เลยอ่ะ
บอก บอกไม่ค่อยมั่นใจก็เลยให้เห็นชัด
ให้เห็นครับ
ตอนแรกไม่ค่อยมั่นใจ
อธิษฐานนี่จะไม่แน่นะบางทียาวจะยาวนิดบางทีจะยาวมากเมื่อกี้ยาวมากเพราะว่ารู้สึกยาวเหลือเกิน
อืม ยาว
ยาวมาก เจอแบบธรรมชาติเนี่ยมันแต่ว่าเป็นซ่อนของภูเขานะที่คนไม่เชื่อก็ไม่เชื่อก็เหมือนกับไก่ได้พลอยนั่นแหละ
เขาถ่ายรูป
นี่เราก็จุดธูปเทียนบูชา
เดี๋ยวนี้ก็มีร้านอาหาร ขายอาหารไหม
คณะคุณวริศให้ธูป แบบธูปเทียนทองมีทั้งสีทองสี นาคอะไรเนี่ยสามอย่าง ไว้กลางๆไล่ถั่วนี่แหละเอาละ <laughs> นี่เดี๋ยวเราออกจากนี่ไปก็เราก็ กลับไปทาง วังชิ้นนะไปฉันเพลระหว่างทาง
บ้านหนองไผ่
มีพระบาท
ที่อำเภอลองจังหวัดแพร่เนี่ยแล้วก็ห่มบูชาด้วยดอกใบผ้าสีทอง เราไปที่วังชิ้นแล้วก็ไปที่ศรีสัชนาลัยจะแวะไปดู ที่เขาประดับโมเสสสีแก้ว หลังจากนั้นเราก็กลับวัดกัน ตอนนี้เราเสร็จพิธีแล้วก็เดินทางกลับกัน นะ นี่สถานที่ตรงนี้เนี่ยเป็นเนินเขาสูงเหมือนกันเราต้องเอารถ เวียดขึ้นมาซึ่งเป็นทางที่ชาวบ้านก็เพิ่งปรับพื้นที่ขึ้นเขาสูงอาศัยรถตู้ วิทยาก็นำขึ้นมา
หวยปูนี่ ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นพระธาตุ รุ่นเดียวกับพระธาตุแหลมลี่ พระธาตุขุยปูพระธาตุปูตับ ที่พระเจ้า เอา
พระธาตุขุยปู
เรามาตรงนี้ฝนปล่อยมาเป็นฝอยเลยเนี่ยมองไม่เห็นเลยเนี่ย เป็นฝอยรู้สึกได้เลยนะหยาดทิพย์นะ ขึ้นมาพอดีเลยตรงนี้ นี่เราพระธาตุที่เก่าแก่ล้างไปหมดแล้วมันเหลือแต่
นี่มาเจอฝนโปรยปลายลงมาเป็นละอองเลยนี่อัศจรรย์มาก
ตั้งไว้ทำไมไม่รู้มันมีความสำคัญ อาจจะเป็นรูปูเดิมหรือไงเนี่ย
ก็เป็นหลุ มคล้ายๆเหมือนกับหลุมปูก็สร้างศาลา
ไว้
ไว้หนึ่งหลัง
อาจจะอันเดียวกัน
ข้างในก็ทำเป็นปู
พระโพธิสัตว์ก็ได้เนาะ
ทาสีทอง
แต่ปูจะอยู่บนภูเขาสมัยก่อนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาดอกไม้มาโปรยหน่อยมะ
นี่พระธาตุขวยปูได้เคยมาประมาณสักหลายปีมาแล้วเนี่ยเพราะว่าเกี่ยวเนื่องกับตามประวัติพระธาตุแหลมลี่
แล้วไปปิดทอง
แล้วก็พระธาตุบูตับเนี่ย
ไปปิดทองแน่นอน
บรรจุ น่าจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะ ที่อาตมาจำไม่ผิดน่าจะเป็นไหล่พระธาตุขวยปูนี่เป็นไหล่ซ้าย พระธาตุปูตับเป็นไหล่ขวา แล้วก็พระธาตุแหลมลี่น่าจะเป็นพระธาตุที่อยู่ หน้าผากถ้าจำไม่ผิด นี่ก็เข้ามาในศาลาที่ชาวบ้านก็สร้างไว้เป็น ปั้นเป็นรูปปูทองคำไว้ อาตมาก็มากราบไหว้ในฐานะที่ว่าพระเจ้าอาจจะเสวยพระชาติเป็นพญาปูทอง และอาศัยอยู่ในบริเวณนี้เนี่ย ก็เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเก่าแก่มาแต่โบราณของ วังชิ้นเนี่ยใน
ทาได้ใครทาได้ เป็นกวางทอง นะ กวางทองไปที่อยู่หนองจัน ที่หนองจันน่ะไปที่อาศัย
นี่ก็เล่าความเกี่ยวข้องกันที่พระเจ้าเสวยพระชาติพญากวางทอง
ที่พานนาค ไปทางงาวหนีไปทางล่องฟางใช่ไหม
อาศัยอยู่ที่พระธาตุหนองจัน
ล่องฟาง ที่พระเจ้าหนีไปแล้วไปแตก
แล้วก็หนีนายพรานไป ทางอำเภองาว
ที่เยี่ยว
แล้วก็ไป เยี่ยวแตกที่ตายอยู่ที่ล้องกวางตามประวัติพระธาตุหนองจัน
พระเจ้าเสด็จมาเนี่ย ก็เป็น
เมื่อกี้พระธาตุแหลมลี่เนี่ยมันธาตุกระหม่อมนะ
ที่พระเจ้าเคยเสวยพระชาติเป็นพญาเป็นพระโพธิสัตว์
หลวงพี่ชัยวัฒน์มาดูงานก่อสร้าง ตกแต่งภายในโบสถ์ของวัดสิริเขตคีรี
แล้วเสร็จทันไหมคิดว่า
ศรีสัชนาลัย
เอ๊ะไอ้เสาที่ติดยากไหม
นี่ภายในพระโบสถนี่ก็ช่างเพิ่งมาติดกระเบื้องโมเสสสีแก้วเนี่ยเพิ่งติดได้ เสาแรกเองนะ นี่เราก็จะทำพิธียกช่อฟ้าในวันที่24ตุลาคมปีนี้นะ นี่จะต้องมาทำฝ้า
หลังคาโบสถ์ พระสิริเขตคีรี
นี่ก็แวะมาดูงานเพราะว่าท่านบรรชัยไม่อยู่พอดี ก็เลยโยมที่อยู่ ท่าชัยก็มา รอต้อนรับอยู่หลายคนนะ
เน่ท่านราชเสร็จแล้วเนี่ยรอที่จะมา เดี๋ยวภายในพรรษาเนี่ย
นี่เป็นสมเด็จองค์ปฐมทรงเครื่องพระนิพพานก็รอที่จะได้ปิดทองประดับเพชรกัน พร้อมด้วยพระอัครสาวกซ้ายขวา
ทองที่บ้าน
ก็คิดว่าจะสร้างก็ทำให้เสร็จได้ทันงานเนี่ยไม่ทราบว่าจะทันหรือเปล่า
เรา ของนั้นที่ย้อยมา
นี่บริเวณนี้ก็มีทรายเป็นแก้วนะเมื่อ2 ปีก่อนนะที่เจ้าวาดวัดท่าสูงนั้นมานอนค้างคืนที่นี่ เช้ามืดในโยมก็เห็นเป็นทรายระยิบระยับบริเวณนี้หมดเลย นี่บริเวณพระจุฬามณี สมเด็จองค์ปฐมปางประทับรอยพุทธบาทเนี่ย สร้างเสร็จไว้หลายปีแล้วก็ได้ทำพิธีผ่านไปแล้ว ก็เป็นที่ท่องเที่ยว แล้วก็เป็นที่ฝึกอบรม จิตใจแก่ข้าราชการนักเรียนทั้งหลายก็มาอยู่แถวนี้ เราก็เดินทางกลับกัน ในตอนนี้ก็เป็นการสิ้นสุดการเดินทางไปทางภาคเหนือ ระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 20 มิถุนายน เราก็ได้ไหว้พระบาทไป แล้วก็พระธาตุแล้วก็ได้ร่วมทำบุญไปก็ รวมทั้งสิ้นประมาณ 64,600 บาท แล้วก็ พร้อมด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่าพาหนะค่าอาหารเป็นต้น แล้วก็รวมกับที่เราได้เดินทางไป เมื่อตอนไปภาคใต้แล้วก็ไปภาคอีสานตอนบนระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 17 พฤษภาคม 2548 รวมสถานที่ทั้งหมดก็ประมาณ 30 แห่ง เราไหว้พระธาตุไป 13 แห่ง เป็นรอยพระพุทธบาท 13 แห่งเช่นกันและแท่นที่ประทับนั่งอีก 2 แห่ง และพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ 2 แห่งนะ เงินทำบุญตามวัดต่างๆรวมทั้งสิ้น ทั้งหมดในตอนรวมภาคครั้งนี้นี่ก็ 66,060 บาท และก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางอีก 15,640 บาท รวมทั้งสิ้นก็ประมาณ 81,700 บาทถ้วนนะขออนุโมทนาญาติโยมทั้งหลายที่ได้ติดตาม ภาพในการเดินทางตามรอยพระพุทธบาทก็ได้มาสรุปไว้ณโอกาสนี้ก็ขออนุโมทนาความดี ท่านที่เดินทางด้วยกันแล้วก็ที่ร่วมงานทุกท่านหรือว่าผู้ที่ได้ชมภาพเหตุการณ์ทั้งหมดก็ขอให้ทุกท่านได้มีจิตเข้าถึงซึ่งพระนิพพานโดยฉับพลันในชาติปัจจุบันนี้เทอญขอเจริญพร